What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I
ครับก็ขอสวัสดีจากสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับช่องลูกหลานปู่หลุบ Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะอ่าเจ็บมาเจ็บขั้นนะครับทำภารกิจนะครับ ดูนะครับว่าผมจะสามารถทำได้ได้ไหมนะครับ ผมเลื่อนขั้นเมื่อวานนะครับได้ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดขั้นแล้วนะครับ ดูนะครับว่าผมเก็บขั้นเร็วขนาดไหนนะครับ ไม่ก็ได้ ไม่ไม่เร็วปันไม่เร็วเกินไปนะครับ พอดีพอดี นะครับ ผมก็จะมานะครับ
Okay.
เก็บขั้นทำภารกิจนะครับ สำหรับที่นี้นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวชมอันนี้ก่อนนะครับ ชมคลิปนี้ก่อนนะครับ นี่เลยนะครับสำหรับวงนะครับ ไม่ใช่วงนะครับ เป็นเพจนะครับ Facebook นะครับ อยู่มีคน สี่สิบแปด คน ไม่ใช่เจ็ดสิบแปดคนนะครับ เดี๋ยวฝากเข้าด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเข้านะครับสำหรับใครที่เข้าแล้วก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ มีเอ่อผมแล้วก็ผมชื่อว่าเวฟนะครับ แล้วก็พี่เบนซ์นะครับ เคยเป็นหัวหน้าวงมาก่อนนะครับ แล้วก็เป็นพี่แพรนะครับ แล้วก็ไอ้ท็อปนะครับ แล้วก็พี่โฟนนะครับ แล้วก็ พี่เฟสนะครับ แล้วก็ไอ้ฟิล์มนะครับ ไอ้ฟิล์มลงกรุงเทพอยู่นะครับ ตอนนี้ ก็ฝากเข้าเพจด้วยนะครับ ผมและ YouTube นะครับ ก็นี่ครับ เป็นชื่อส่งแตกดุม Channel นะครับ <laughs> เป็นชื่อเอ่อของผม เป็นชื่อไม่ใช่ชื่อผมนะครับ เป็นชื่อช่อง YouTube นะครับ และตอนนี้นะครับ ผมมีกลุ่ม Free Fire สายแชมป์นะครับ ยี่สิบสอง คนนะครับ ก็ไม่มีเขาค่อยเลยเหงามากนะครับ ก็ไปเข้าด้วยนะครับ แต่เน้น ลูกละทีมงานลูกนั้นปูดรูปนะครับ ผมฝากไปเข้าด้วยนะครับผมไป อ่านะครับ ชมคลิปเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ฝากเข้าเพจด้วยนะครับ ตามที่บอกไว้เลยนะครับ อันนี้นะครับผมจะมา ทำภารกิจนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าทำอะไรนะครับ ในโหมดทั่วไปใช้ท่าทางห้าครั้งหลังจากการทำการสังหารผู้เล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเลยนะครับ เดี๋ยวดู skill ตัวละครก่อน ดูเดี๋ยวผมจะใช้เอ่อเป็นจอมกินแหลนนะครับ เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ ผมใช้ลอล่านะครับ เป็นผู้หญิงนะครับ อัพเต็มด้วยสีแล้ว เอ่อไปนะครับ ดู ตอนยิงนะครับ ตัดไปแล้วครับ อ่ามาละ ตอนจะขึ้นเครื่องนะครับ ผมไม่พอไม่ผมไม่ค่อยพูดแรงนะครับ เพราะว่า ไม่อยากพูดแรง นะครับ ไม่ มันต้องหัวร้อนนะครับถ้าหัวร้อน ไอ้สัตว์เอ้ยเฮ้ยทำไมวะเอ้ย แบบนี้ ทำเสียงเอานะครับ ทำเสียงเอานะครับท่านผู้ชม ก็ขอขอบคุณช่องเอ่อ YouTube ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ เป็นชื่อช่อง มาให้กำลังใจนะครับผมขอขอบคุณมากนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของ ด้วยนะครับ เรา ขึ้นแล้วใช่ไหมครับพี่พี่เออ เป็นชื่อช่องให้แล้วนะครับ ที่เออมาให้กำลังใจนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นเกมนะครับไม่อะไรมากนะครับเดี๋ยวดนตรี ผมจะขึ้นหน้าปกให้นะครับ ตอนนี้ ประมาณนี้นะครับ ช่องผมทำเกมมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับแต่ มาทำจะเปลี่ยนมาทำดนตรีแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ยังมีคาค้างคาเกมอยู่นะครับ เกม แค่เกมนะครับเป็นคล้ายๆการแค่เกมแต่เป็นการถ่ายวิดีโอแต่ละ ออกในการเลยนะครับ ตอนนี้เราห้าวอยู่นะครับห้าวอยู่ห้าวอยู่ห้าวอยู่ พูดอะไรไปสัตว์ นะครับ ลงเลย รีบลงนะครับ ผมเอานกเหยี่ยวอินทรีมา เหยี่ยวอินทรีของเรา เราต้องการภาพยนตร์ คุณอาชิตางบัวทอง เหมือนไหมครับท่านผู้ชม โดเรมอน โดเรมอนไม่เหมือน ไม่เหมือนของเขาสักที ถ้าอยากให้ผมทำ beatbox คอมเมนต์เลยนะครับ ผมผมก็ทำเป็นสัก ไม่เยอะหรอกนะครับ ก็ได้บางอันนะครับ นะครับ ทำให้ชั่วคราวก่อนนะครับ อ่า อ่า โอ้โห ไม่ทัน นำละนำซะละเอ้ยแปดทีมละกัน เอาทีมโรด เกียดมาลงเก็บปืนมาตลอด โว้ไทยตกเรานะนะพี่น้องนะวันนี้ สองพวงสวย ผมทำการสับแล้วก็ท่าเต้นนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมฝาก อย่าลืมนะครับกดฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการคลิปต่อไปนะครับผมอ๊ะ เกินไป ก็เกินไปนะครับท่านผู้ชม มายิงหัวผมได้ยังไงเนี่ย ตอนของโคตรฟูเลยนะ แล้วเราจะเริ่มเกมใหม่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว พรุ่งนี้ผมจะเอาลง เฟซเพจนะครับ เพจเออ ดูฟรีไฟใส่ครับ ครับผม ฝากติดตามนะครับ ยิงหัว เจ๊ถึงเขายิงหัวซะแล้ว ถึงเขายิงหัวนะครับจังหวะนี้ ต้องเล่นเงียบๆนะครับใช้สมาธิสูงนะครับ เราต้องตัดต่อมาแล้วนะครับ ข้อ ต้องข้อ ข้อแล้วก็ทำท่าทาง ท่าทางเลยนะ เดี๋ยว ให้ผมฆ่าแล้วก็ให้ผมใช้ท่าทางอะไรคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมให้คอมเมนต์นะครับไม่ต้องอาย นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะ เราจะใครอยากให้ผมเขียนชื่อช่อง นะครับก็มาเลยนะครับผมทำชื่อช่องนะครับ ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่ได้ทำอะไรนะครับ ได้เขาว่าเขาว่าทำ YouTube ได้เงิน ได้อะไรไม่ใช่นะครับผม แล้วแต่ตัวเราจะทำนะครับ ว่าทำเป็นเกี่ยวกับอะไรและก็ทำเพื่ออะไรนะครับ ผมทำเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็ทำ คนติดตาม เพื่อ คนติดตามเยอะนะครับผมก็มีกำลังใจนะครับไม่ได้แล้วแต่นะครับผมไม่ได้บังคับนะครับ แต่ขอไปเข้าเพจด้วยนะครับผมเพจผมเน้นเพจนะครับ ขอบคุณ มากเลยนะครับผม ที่เข้าไปเข้าเพจ Facebook นะครับ ลูกหลานปู่หลุบ Channel นะครับไม่ใช่ ชื่ออันนี้ชื่อช่อง YouTube นะครับ ทีมงานลูกหลานปู่หลุบใช่แล้ว นะครับ ใครอยากเหมือนไปดูช่องน้องภูมินะครับ น้องภูมิชื่อน้องภูมิ Channel ใช่ไหม เห็นปะ น้องภูมิ Channel นะครับ แต่ชอบอันหาอันเศร้าเห็ดแล้วครับ ถ้าอยากเบิ่งเต็มๆนะครับแล้วก็ น้องภูมิก็บ่ได้ตัดต่ออิหยังครับแค่อัดคลิปลงครับ เข้าไปเบิ่งได้นะครับผม เออเข้าไปเบิ่งได้นะครับอย่าลืมไปกดติดตามน้องนำนะครับ มันเป็นพี่น้องผมเองครับ <coughs> มาตั้งใจเล่นละ โอ้อีสานเลยนะครับอีสานบ้านเฮาครับ เบิ่ง เดี๋ยวผมสิบอกนะครับว่า เล่นเป็นมือพิณนะตอนนี้นะครับผมเป็นมือพิณแต่อยู่ป หกนะครับ อันนี้ผมอยู่มหนึ่งครับ ผมเล่นพิณมาได้สองปีแล้วครับสองปีเต็มแล้วครับผม ผมก็เล่นพิณตอนแรกก็เล่นด้วยความยากลำบากนะครับ บ่ได้ยากลำบากนะครับ เพราะว่า เล่นพิณมันเล่นยากแรงครับตอนแรกครับ หัดไปหัดมามันสิง่ายครับ มือฮอดจับบ่ได้ซ้ำครับ สิกดพิณมันก็บ่ได้นะครับ มันมือมันแข็งนะครับ มันอ่อนครับตอนนี้อ่อนติวติวแล้วครับ ฟัดเลือดลิ้นนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับพี่น้องแม่เจ ฮะ เดี๋ยวจะไปกิน เฮียรอไทยพอไหม บอกไปรถ คนไทยต้องพูดไทย คนลาวเนาะพี่น้องเนาะ คนลาวเนาะพี่น้องเนาะเป็นไงครับ ภาษาลาว ได้ มือไปโดนนะ เดี๋ยวผมจะไปตัดต่อนะครับ ให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าคนติดตามมัน ถึงครึ่งแล้วนะครับ ผมบอกว่าถ้าคนติดตามถึงครึ่งจะทำ จะอัดคลิปแล้วก็ทำอะไรให้มันชัดนะครับผม ตอนนี้ก็ถึงห้าสิบเอ็ดคนแล้วนะครับ เย้ ห้าสิบเอ็ดแล้ว <coughs> ก็ คันคอ เราจะได้ฆ่าคนตอนไหนเนี่ย ทำท่าทางกว่าจะได้หลายคน ในหมดทั่วไปซะด้วย ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมสิทาย น้องพุ่มเต้นนะครับ แล้วอันเดี๋ยวรอรับชมนะครับ อัน อันน้องพุ่มเต้นนะครับ น้องพุ่ม channel นะครับ เต้นนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลงให้น้องเขานะครับ น้องเขาบอกว่าฝากลงน้ำนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้เต้นนะครับ ลำโพงผมเองนะครับ ลำโพงใหญ่นะครับลำโพงใหญ่ใหญ่เลยใหญ่ใหญ่เลยนะใหญ่เลยนะ ทำท่าทางนะครับ ดีละ ครับเพราะว่าไอสัตว์มันทำไมกวนตีนจังวะมันจะจะพูดนะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตกใจพี่ผม ผมผมมาฆ่ ทำภารกิจครับ เดี๋ยวนี้นะ น้องสตางค์มิวสิกทำช่องไหมน้องสตางค์มิวสิกขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยน้องสตางค์มิวสิก ที่ได้เกาะเกาะสี่ครับเหมาะหมวกสองนะ ไม่โดดไม่ขึ้นสักที เออ ขึ้นละ นี่ไง นี่ไงปืนโปรดนี่ไง นี่ไงวะละวะละ พี่ว่าน้องชาย น้องเมย์สิ เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง เจ็บครับเจ็บครับท่านผู้ชมเจ็บครับ แลนใส่เลยนะเอาอย่าเพิ่ง ผมแลนใส่เลยนะท่านผู้ชมผมแลนเลยนะ ไปไหนได้นะ ผมแลนเลยนะท่านผู้ชมผมแลนใส่เลยนะผมไม่แลนนี้นะ เจ็บนะ เจ็บนะ เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ หัวเล่นรักกัน ขั้นขั้นบวกครับ ไม่โอ้โอ้ล้างล้างล้าง โอ้ เลือดลดครับตอนเลือดไหลครับ ตอนนี้หัวครับไม่เป็นไรครับ ต้องตายอยู่แล้วนะครับ ก็เข้าสองทางครับจะไม่รู้จะไปทางไหนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับนะครับเดี๋ยวเราไปชมรูปกันเลยครับรูปที่ผมลวงนะครับ ไปครับหนึ่งสองสามไปดูคลิป ไม่ใช่ไปดูรูปนะครับนะครับไป
What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I